Fork แปลว่าอะไร ส้อม
ส้ม
เอ้ยเก่งจังเลย
Bird แปลว่าอะไรนะ
Bird แปลว่าอะไรลูก
นก
นก
Cat ล่ะ
Snake
Cat
Cat Cat อะไรลูก
แมวเหมียวสิ
แมวเหมียวสิ snake ล่ะ
อืม
นู
นู <laughs> งู น้องพูดงูไม่เป็นน้องว่านู
Horse
Horse
ม้า
ม้า
Cow
Cow
Cat
No cow cow อะไร
วัว
วัว
And cat
อืม
And cat
โอ้ and frog frog นี่อะไรนะ
เออ
อบอบ
อบอบ
อบอบ <laughs>
Crocodile
อบอบ
No crocodile อะไร
เออ crocodile อบอบอะไร
Crocodile อะไรลูก ไหนน้องรู้อยู่นะเมื่อกี้นี่ Crocodile คือ จอ
จระเข้
โอ้จระเข้อะไรนะ Bear Bear คืออะไร
หมี
หมี
มี
แพนด้าล่ะ
ตัวยักษ์
แพนด้าล่ะ
เหรอ
แพนด้าตัวยักษ์
เอาแพนด้าก็หมีเหมือนกันหมีแพนด้าเนาะ
Monkey นี่อะไรนะ
ลิงกินกล้วย
โอ้ยลิงกินกล้วย
ลิงกินกล้วย
แล้ว mango ล่ะ
กล้วยกินลิง
Mango
มะอะไร
มะ
มะอะไรเนาะ mango
มะนาว
<laughs>
มะลิ
มะม่วง
ม่วง
<laughs> ลืมแล้วน้อง Jackfruit อะไร
แจ็คฟรุต
อะไรนะ คะอะไร ขนุน
ขนุน
อุ้ยลืมหมดแล้วหนู
Umbrella
Umbrella
เขาว่าอะไร
Umbrella
Umbrella คืออะไร ร่ม
ร่ม
โอ้ รถพยาบาลเขาว่าอะไร
Umbrella
รถพยาบาล
Ambulance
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 รถตำรวจล่ะ
พูด
ฮะ
โฟอะไร
พออะไร
28 9
เออ no พอแล้วครับ